สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป pick a card mini มาให้เล่นกันนะในหัวข้อชีวิตของคุณนะคะ ในวันที่3กุมภานี้เนาะว่าชีวิตของคุณจะเป็นยังไงนะคะมีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด4กองนะคะวันนี้เริ่มจากกองนี้นะกองที่1กองที่2กองที่3แล้วก็กองที่4ก็ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะแล้วก็นึกถึงตัวเองนะว่าแบบชีวิตของคุณนะคะในวันที่3จะเป็นยังไงนะถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราไปเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะก็คือกองนี้ โอเคเรามาเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ ชีวิตของคุณนะคะในวันที่3นะคนที่เลือกกองที่1คุณได้ไพ่เด็กเหรียญนะคะนะแล้วก็ไพ่ที่คุณได้นะคะเป็นไพ่สองจิตสองใจนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะวันนี้นะคนโสดนะคะอยู่ในช่วงตัดสินใจเนาะตัดใครไม่ได้จริงๆหมายความว่าอาจจะมีคนเข้ามาเนาะให้คุณแบบได้เลือกนะคะแต่คุณแบบอาจจะตัดสินใจไม่ได้เนาะวันนี้ว่าจะเลือกใครนะคะส่วนมีคู่นะ เอ๊ะมีอะไรมาให้เลือกนะคะซ่อนใครไว้หรือเปล่า <laughs> โอเคส่วนเรื่องการงานนะคะวันนี้มีคนมาช่วยก็เหมือนไม่มีเนาะช่วยคิดช่วยทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะคะต้องทำเองหมดเลยนะแล้วก็การเงินนะคะจะจ่ายอะไรเนี่ยคิดให้ดีเนาะยังมีเรื่องที่จำเป็นอีกเยอะนะคะหยุด CF ของที่ไม่จำเป็นได้แล้วนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะส่วนเรื่องสุขภาพเนาะคงหนีไม่พ้นเรื่องปวดหัวนะคะเคล็ดลับวันนี้นะ ไพ่บอกว่าใส่ต่างหู oversize นะคะจะพ้นภัยนะจากการถูกเป่าหูนะคะโอเค วันนี้ไพ่ของคุณที่ได้เป็นไพ่เด็กเหรียญนะคะจริงๆคนที่เลือกกองนี้คุณเป็นคนที่เกิดราศีพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะ วันนี้เป็นวันที่ตัวคุณเองมีโอกาสเนาะที่อาจจะใช้เงินเยอะใช้เงินเกินตัวได้นะคะหรือว่าอาจจะแบบได้ซื้อของเล็กๆน้อยๆในแบบที่ตัวเองชอบตัวเองต้องการก็ได้นะคะบางคนมีโอกาสได้เงินก็ได้นะอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียเงินก็ได้เป็นเรื่องที่คุณได้เงินมานะคะงานเสริม งานบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่คุณทำแล้วคุณได้เงินมาบางคนมีโอกาสที่จะเสียเงินนะคะให้กับบุตรลูกหลานของคุณนะ ลูกอาจจะขอเงินไปซื้อของไปเรียนพิเศษหรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างของเขาตรงนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะมีโอกาสเนาะที่จะเป็นแบบในเรื่องของเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอะไรเงี้ยเข้ามานะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1เนาะเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะว่า ชีวิตของคุณนะคะในวันที่3เนาะจะเป็นยังไงสำหรับคนที่เลือกกองนี้ได้ไพ่ Tower นะคะ นะแล้วก็ผจญภัยนะคะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะความรักนะคะสำหรับคนโสดเลยเนาะไพ่บอกว่าโลกนี้ช่างกว้างใหญ่นะคะแล้วก็น่าสนใจเนาะออกไปผจญภัยสักหน่อยนะจะได้เจอรักแท้จริงนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคบกับเขาก็เหมือนได้ผจญภัยอ่ะมีเรื่องให้ตื่นเต้นทุกวันนะคะผีเข้าผีออก การงานนะคะ วันนี้เนาะหาเวลาพักร้อนแล้วก็ออกไปผจญภัยนะคะ เก็บประสบการณ์ใหม่ๆเนาะมาพัฒนาตัวเอง เรื่องการเงินนะคะ มีรายจ่ายกับการท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนนะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ระวังนะตกจากที่สูงหรือว่าการบาดเจ็บที่หัวเข่า เคล็ดลับวันนี้นะคะ คอร์สเรียนที่น่าสนใจในช่วงนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตนะ ส่วนไพ่ที่คุณได้เป็นไพ่ Tower นะคะ คนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะเป็นคนเกิดราศีธาตุไฟก็ได้เนาะหรือว่าราศีเมษได้เนาะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ วันนี้ให้ระวังนะคะ ในเรื่องบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันโดยที่คุณไม่ ทันตั้งตัว อาจจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ได้นะคะ แล้วแต่คนเนาะบางคนให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะนะทั้งหมดเลยนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะรถชนนะหรือว่าอาจจะมีอุบัติเหตุบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะโดยที่คุณแบบไม่ได้คาดคิดนะคะนะให้ระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองนะคะ วันนี้มีโอกาสที่ถ้าเกิดว่าใครทำให้คุณไม่พอใจก็มีโอกาสที่แบบคุณอาจจะแบบโมโหระเบิดลงตู้มเลยนะหรือว่าทะเลาะกันใหญ่เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ส่วนเรื่องการงานก็ให้ระวังเหมือนกันเนาะวันนี้ไพ่ Tower มันขึ้นนะคะ มันเป็นลักษณะที่อาจจะมีปัญหาเรื่องงานเข้ามา หรืออาจจะมีงานบางอย่างที่เข้ามาแบบคุณไม่ทันคิดว่าคุณจะได้ทำงานนี้ก็ได้นะคะแอนเคยได้ Tower เหมือนกันเนาะตอนทำงานนะคะ แบบมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ มันมีปัญหาเรื่องงานบางอย่างที่ขึ้นที่เข้ามาแบบค่อนข้างกระทันหันแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะคะ แล้วก็มันเป็นลักษณะที่แบบมีปัญหานะคะ กับในทีมนะที่แบบค่อนข้างรุนแรงยิ่งใหญ่มากนะคะทำให้เราแบบมีความตระหนกตกใจเนาะ นะคะนะก็สำหรับคนที่เลือกกองนี้ก็ให้ดูหรือว่าทำอะไรแบบให้ระวังรอบคอบนิดนึงนะคะนะเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะก็คือกองนี้นะมาดูกันนะคะว่า วันนี้นะคะชีวิตของคุณเนาะจะเป็นยังไงได้ไพ่ Hanged Man นะคะ แล้วก็ไพ่ที่คุณได้เป็นไพ่ข้ามอุปสรรคนะหมายเลข7นะคะคนโสดเนาะสิ่งที่พยายามทำให้เขาเนี่ยกำลังจะสำเร็จนะคะให้สู้ต่อไปเนาะ สำหรับคนมีคู่เนี่ยประคับประคองกันไปนะคะคนนี้แหละเป็นรักแท้เนาะ เรื่องการงานนะคะงานทุกอย่างที่ติดขัดนะคะกำลังจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะเรื่องการเงินมีเงินก้อนเข้ามาให้หมุนนะคะแล้วก็ช่วยให้พ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะส่วนเรื่องสุขภาพนะคะวันนี้เนาะแข็งแรงดีนะคะเตะปี๊บดังแน่นอนนะ เคล็ดลับวันนี้นะคะของคนที่เลือกกองที่3เนาะ ไพ่บอกว่าให้ใส่รองเท้าสีสันสดใสนะคะออกไปทำงานเนาะ happy แน่นอนนะหรือออกไปข้างนอกก็ได้นะคะนะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์เนาะเป็นวันหยุดนะคะสำหรับบางคนเนาะแต่บางคนก็ยังทำงานอยู่เนาะ ไพ่วันนี้เป็นไพ่ของ Hanged Man นะคะแอนมองว่าสถานการณ์ของคนที่เลือกกองนี้จริงๆบางคนตื่นเช้ามาอาจจะมีปัญหาเรื่องปวดศีรษะก็ได้เนาะปวดหัวปวดกระบอกตาได้นะคะให้ระวังในเรื่องของโรคประจำตัวเรื่องความดันโลหิตนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ อาจจะต้องไปเช็คสุขภาพหรือไปตรวจสุขภาพนิดนึงได้นะคะให้ระวังเรื่องการบาดเจ็บเกี่ยวกับศีรษะทั้งหมดเลยนะคะข้อเท้านะสำหรับคนกองนี้แล้วก็แอนมองว่าสถานการณ์บางอย่างที่คุณอาจจะ รอคอยเนี่ยมันอาจจะมีความล่าช้านะคะหรือว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะคะเป็นลักษณะที่แบบต้องอดทนรอคอยไปก่อน นะคะนะมันจะไม่ได้เป็นไปแบบที่คุณหวังเนาะส่วนในบางคนที่เป็นงานที่แบบอาจจะต้องใช้ความคิดไอเดียแอนมองว่าวันนี้คุณอาจจะมีความคิดไอเดียบางอย่างที่มันค่อนข้างแปลกใหม่หรือแหวกแนวไม่เหมือนใครได้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะเนาะก็จะประมาณนี้เนาะโอเคเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือก กองสุดท้ายเนาะก็คือกองนี้นะคะกองที่4เนาะมาดูกันนะคะว่า ชีวิตของคุณนะในวันที่3นะคะกุมภาเนาะจะเป็นยังไง คุณได้ไพ่อุบัติเหตุเนาะหมายเลข16นะคะคนโสดนะรักครั้งนี้นะคะจะมาจากอุบัติเหตุก็ได้เนาะ นะคะวิ่งให้รถชนไปเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคะแต่ว่าในไพ่มันก็เขียนไว้เนาะปะแกปะไปวิ่งให้รถชนกันนะคะ จะได้เจอแบบความรักนะ <laughs> ไม่เอานะคะอย่าไปทำนะสำหรับคนมีคู่นะคะไพ่บอกว่าอุบัติเหตุรักไม่จริงนะคะเพราะแกมีผัวแล้วอย่าลืมนะหมายถึงว่าคนมีคู่เนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาเนาะให้คุณแบบรู้สึกดีก็ได้นะคะแต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าเราแบบเป็นคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะนะส่วนเรื่องการงานนะคะงานที่ทำจะมีเหตุขัดข้องนะไฟล์หายนะคะไฟล์เจ๊งเช็คให้ดีเนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้นะคะนะส่วนเรื่องการเงินนะมีเหตุปุ๊บปั๊บเราต้องจ่ายเงินนะคะสุขภาพนะระวังเรื่องหัวเข่าแล้วก็การหกล้มนะคะเคล็ดลับวันนี้นะงดใส่สีแดงนะคะในช่วงนี้นะถือเคสสีธาตุไฟนะคะจะทำให้ใจร้อนเนาะแล้วก็จะทำให้ตัวคุณเองแบบทำอะไรหุนหันพลันแล่นนะก็ เกิดปัญหาได้นะคะส่วนไพ่ที่คุณได้วันนี้เนาะเป็นไพ่ Page of Wands นะคะนะเป็นไพ่ของเด็กไม้เนาะจริงๆวันนี้แอนมองว่าเป็นวันที่คุณอาจจะมีความคิดไอเดียสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆบางคนอาจจะอยากลงคอร์สเรียนบางอย่างเนาะที่เป็นแบบระยะสั้นๆหรือว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณค่อนข้างสนใจแล้วก็อยากทำนะคะหรือว่าอาจจะได้รับข่าวสารเนาะจากใครสักคนนึงก็ได้นะเข้ามาซึ่งเป็นคนใหม่ๆหรือบางคนอ่ะเป็นลักษณะที่มีคนลักษณะเป็นเด็กไม้เนาะเป็นธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูอายุน้อยกว่าอะไรเงี้ยมีการติดต่อเข้ามาพูดคุยนะคะซึ่งเป็นคนที่คุณคุยแล้วอาจจะรู้สึกว่าน่าสนใจหรือว่าได้เจอกับใครที่มีความคิดไอเดียคล้ายๆกันกับคุณก็ได้นะคะวันนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะก็จบไปแล้วเนาะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะอาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะถือว่ามาดูกันสนุกๆอย่าไปซีเรียสนะคะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย